สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ในช่องของเอกอภิวัตรลำเพลิน Official นะครับ พี่น้องตอนนี้เวลาประมาณตี 4 สิตี 5แล้วใกล้เตยล่าแล้วนะครับ แล้วก็เอกได้มาหนึ่งภารกิจเนื่องจากว่า แม่หมวยนะครับ หรือแม่ที่ให้มาลัยแล้วก็ support เอกประจำนี่แหละครับ เพื่อน ฝากเงินมาให้เอกนะครับ ฝากเงินมาให้เนื่องจากว่าเพิ่นมักแล้วก็ชื่นชอบในผลงานเพลงของพี่ๆในวงนะครับ ก็เลยฝากเอกเป็น สะพานให้ด้วยการ ไปแบ่งปันพี่ๆนะครับ เดี๋ยวสิมีผู้ใดเนี่ยพี่น้องไปติดตามนะครับเดี๋ยวเอกสิไปถ่ายคลิปให้เบิ่งพร้อมนะครับ ไปกันเลย โอเคนะครับ คนแรกก็คือพี่ฝ้ายนิรุบลนะครับ
เป็นหยัง
มีคนฝากมาให้แม่หมวยฝากเงินมาให้ ขอท่อนนี้หน่อยอ่ะ ยังนี่
ลมพัดต้องบ่แม่น
<laughs> สายลม
สายลม มันหลายท่อนเนาะสูมันหลายลม สายลมตนผู้ดังตามสายลมตนผู้ดังตามกำผู้ขามบ้านไอ้เนานัง เสียงอันสั่งน้ำลมเย็นเยิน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 ก็เย็นเยินเย็นเยิน
เออ
เย็นเยินเย็นเยินเย็นเยินได้ยินเอินแต่บ่นอน้องมารอพี่ชายคือเก่าฮักสองเฮาอย่าให้เพมัง ให้ขึ้นมาทางสีเมืองเด้อสีเมือง เด้อ ขอบพระคุณแม่หมวยนะคะ
ไม่เห็นขาดนี่แท้
ขอบพระคุณแม่หมวยที่เมตตาไฟนิรุบลแล้วก็ฝากมาทางน้องเอกอภิวัตเด้อขอให้บักลาเอกกับอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปเด้อล่ะเด้อขอให้อีแม่อยู่ดีมีแห้งแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปค่ะ
ครับ
เอา วางไหนนี่เอียงจังไหน
เอา
เดี๋ยวอย่างโอ้
กดเลขบัญชีธนาคารหยัง
เดี๋ยวนะมันเปิดแฟลชใจข่อยไล่ตา พี่น้องเท่า เท่าบ่ทันแล้วดอกปีน่ะเท่าไปไหนอยู่
โอเคครับขอบคุณแม่หมวยนะครับ
ขอบพระคุณ
โอเคเราก็มาเจอพี่ฮอตดี้แล้วนะครับเดี๋ยวพี่ฮอตดี้เข้าไปในเต็นท์ก่อนแล้วมันจะ
อุ้ย
ได้เห็นความหล่อ
ใครอ่ะ
ใครอ่ะ
นัทสุรศักดิ์
เข้าไปในเต็นท์ก่อนมันจะได้เห็นความหล่อเร็วๆ โอเค แม่หมวยฝากมาลัยมาให้นะครับ
นี่ยังก่อนนะ
แม่หมวยแม่เองนี่แหละฝากมาลัยมาให้1,000 คนมากอายร้องเพ้ลง
โอ
เตรียมใจเอาไพ่น้อง
โอ้ขอบคุณ
เนียน
คุณแม่หมวยนะครับบ้านน้องเอก
ขอ สักท่อนหน่อยครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอสักท่อนหน่อย
เอียงก่อนนะ
เตรียมใจเอาไพ่น้อง
เมื่อพบทางตัน นั่นบ่
แม่
โอ้เจ้าของห้อง เมื่อพบทางตันอย่าดันทุรังเลยนางย้อนมาเคียงข้างมีคนที่คอยหวังดีบ่ติดมันบ่ หัวใจพี่คอยติดตามเจ้าทุกนาทีรู้ข่าวคนดีพี่นี้ก็เป็นทุกข์ใจ
น่าจะไม่ติดมั้งครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ แค่นี้เลยนะ
ต่อไป คนที่สามนะครับคนที่สามก็คือคุณแม่ปิยพร เมืองยโสธรบั้งไฟโก้ <laughs> แม่หลับอยู่ เราจะไปปลุกเลยนะครับเราจะไปก่อกวน สวัสดีครับ เราจะไปก่อกวนก่อน เราจะมาก่อกวนแม่ แม่ตื่นก่อน
อะไร เตยล่าบอกว่าแม่
ยังมีคนฝากมาอะไรมาให้
ว้ายอ่ะ
แม่หมวยแม่เอกนี่แหละฝากมาให้
อ๋อขอบคุณค่ะ
1,000 บาท
ป้าขอบคุณ
บอกว่า
ขอบคุณ
ชอบ
ค่ะ
มากร้องเพลงหมอชีสอง
โอ้ยชอบเพลงอื่นน้ำแน่
ขอหน่อยขอสักท่อนหน่อย
นั่งละอยู่มอจุสองหนุ่มขายแว่นตาไม่มาสักทีเดินละไปซื้อลูกยี่มากินตะกำยังไม่ให้ตก เสียงแม่แหบมื้อนี้บ่ได้นอนก็สิเสียงแหบ แดดบ่มีหม่องอยู่
บอม
ง่ายหาหม่อง
อ๋อไม่หมองนอนเลยมันบ่นี่
แม่นลูกไอ้เสียงแหบเลยแม่บ่ได้เป็นหวัดแม่บ่ได้นอนก็เลยเสียงแหบ เพราะว่าไม่ได้นอนเลย
แม่มานอนแต่กลางเว้นแล้วมันบ่นี่
ใช่มากับรถไงรถก็ไม่อยู่ไงรถไปไอ้นั่นน่ะ
ไปไหน
ไปตรวจสภาพแล้วขนของลงหมด
อ๋อรถเอาไปเช็คสภาพก็เลยบ่ได้นอนเลย
ก็เลยแบบบ่ได้นอนเลย แม่
โอเคครับเสียงมาเร็วๆนะ
ขอบคุณนะคะขอให้ร่ำ ไปค่ะ
ต่อไปนะครับต่อไป ไปหาใคร ไปหาน้อง เหมยนะครับ ไปหาน้องเหมยไปหาน้องเหมย อ้าวทำไมเหมยอยู่ในความมืดล่ะเดี๋ยวเอกเปิดแฟลชก่อนทุกคน เราจะไปหาน้องเหมยกันนะครับ เหมย
ฮะ
ทำไมอยู่กับความมืดล่ะ บ่เตยล่าเตี๋ย
บ่ล่าแล้ว
เอาเป็นอย่าง
มาถ่าย MV เดี๋ยวมาจะถ่ายแล้วบางตีซีนี่
ว่าขึ้นเตยล่าบ่มัน
บ่
เอาคือบ่ขึ้น
ก็ลาแล้วแน่
ทำไมถึงลาล่ะ
ก็ลาถ่าย MV เขาจะนั่งเขาจะนอนก็ไม่ได้เป็นไรเขาลาแล้วแหม
จะไปถ่าย MV
ข่อยขึ้นไปแล้วข่อยก็บ่ได้เงินเพิ่มเดี๋ยวก็คนหักไปแล้วข่อยขึ้นไปก็เมื่อยซื่อๆ
โอเค
วันนี้คนมาเยอะอยู่ทั้งเสดิร์ดแบนรถแห่สีขาวก็เลยเยอะอยู่เขาก็เลยให้ลา
เออ ตอนนี้ นี่มีมาลัยนะ มีคนฝากมาลัยมาให้นะ เออ
ไม่ได้มาไล่พอ
เออ
เรียนอะไร
อีหมวยเอ้ย
แบ่งบาท
แม่
<laughs>
แม่หมวยฝากมาให้
เอาบอกโอ้ขอบคุณค่ะแม่
1,000 บาทแม่บอก
พ่อคนเรียนอะไรพ่อ คนเรียนอะไร
ว่าแม่มักท่า อ่านท่าตบกี
โอ้ ต้องทำอะไรบ้างคะ
<laughs> สวยไม่มากแต่ถ้ายากหนูเยอะ เออ
ถ้าย่างหนูเยอะแล้วก็วงเล็บตบ
ตบกี
เออได้อยู่นะ
<laughs> ได้อยู่ใช่ไหม
ว่าไม่ได้นะ
ได้เออ
ได้ ขอบคุณ
โอเคเดี๋ยวพี่จะโอนให้นะ
ขอบคุณ
อีหยัง
ขอบคุณแม่หลายๆที่เห็นถึงความสำคัญของนะคะ
<laughs>
ขอบคุณแม่หลายๆที่เห็นความสำคัญของเพราะว่ามันตบเนาะมันก็ทรมานอยู่มันก็เจ็บอยู่
เออ เออ
แต่ว่าเขาก็ต้องเห็นเพราะว่ามันเป็นการแสดง
เออ
ยิ่งวันไหนที่ไลฟ์สดเรายิ่งตบแรง
เรายิ่งสงสารมัน
ใช่บางวันเราก็ไม่ได้ตบเราหยิกมัน
<laughs> โอเค
ก็ขอบคุณแม่มากๆขอบคุณนะคะแม่สำหรับมาไล่นะคะเพราะว่าห่างหายมาหลายมันก็เป็นความรู้สึกที่ ดีใจดีใจมากๆดี
ขอบคุณครับ
ใจ ที่ชอบการแสดงชอบโชว์นะคะถึงมันจะไม่ได้ดีมากแต่ว่าหนูก็ทำเต็มที่ทุกงานเพื่อที่จะบ่ให้มันแบบว่าแหวงหรือว่าขาดหาย
ใช่
เพราะว่าพออยู่ในสื่อในโซเชียลนะเราก็ต้องลด แต่เราก็สวยนะล่ะ
สวยจ้า
แต่ว่าตอนนี้สภาพดูไม่ได้ห้ามดูตอนล้างหน้าเสร็จนะ
ได้ตอนนี้ได้อยู่
ดูไม่ได้เลยตอนล้างหน้า
โอเคบ๊ายบาย
ค่ะ บ๊ายบาย
ต่อไปนะครับเราก็จะ มาหา พี่ต้นวิมลชัยนะคร
นี่ล่ะ ครั
บั
บ
นี่แม่ฝากมาไล่มาให้อาย
ครับ
บอกว่ามักอายร้องเพลงเอียงเกาะ
ดีใจเดี๋ยวนะบัด
เอียงเกาะอาย
แกงเรื่องจานบ่
บอที่อายลองดู
ยังนอกบาดเนี่ย
เอียงเองเรื่องซื้อเพลงแล้ว
ไอ้ลองเนี่ยไม่ยัง
น้ำตะโยรถไฟผูกแขนคิดออกแล้ว
โอ้เพิ่นมากแม่แล้วมากบ่
เมียนครับเป็นก็เลยฝากมาไล่มาให้
ครับขอบคุณครับ
ลองให้ฟังจากท่อนเนี่ย
แน่น้องจ๋าบ่มางานน้องมีของบ่มองน้ำตาไอ้บ่ล้นเนอบ่ล้นน้ำตาไอ้บ่ล้นบ่มาแต่ต้นน้ำตาไอ้บ่ไหลบ่อยากไกลเจ้าบ่าวมีตังบ่อยากไกลเจ้าบ่าวมีตังไปตำรังคนจนอย่าอยู่ทนเกินกำกำไม่กำมาสมาทนมาตองมาตองหลายน้ำตาน้องยามผูกแขนเพิ่นเนอแขนเพิ่นละแขนละเพิ่นแขนเพิ่นแน่นางเอ้ยหยดน้ำตายังบ่ทันเอือดสไลจนบ่หยุดบ่หยุดสไลจนบ่หยุด
สวดสว
เก็บไปลอย
ดน้อง <laughs> บ้านโลกบ่ไหลอยู่เป็นบ่
โอ้ยขอบคุณครับ
ครับแม่หมวยฝากมาให้1,000
ขอบคุณคุณแม่ที่
บาทนะครับ
คุณแม่ที่มักกรนี้เด้อนะครับถือว่าเป็นกรอมตะของต้นวิมลชัย
แต่อยู่ข้ามผุนอยู่เลยพี่น้อง
นะครับ เตยมาตั้งแต่ตอยู่กับคุณบ่ละทุกปีเลยดิมานี่2
<laughs>
ปีกับเตย2 ปี
ถือว่าเป็นกรประจำไปแล้ว
หลายคนก็ว่าบ่มีกรไม่เตยบ่มันก็มีอยู่ครับแต่ว่าเพิ่นก็อยากให้เตยเรื่องนี้ทั้งแม่ แม่อยากให้เตยเรื่องนี้นำว่าเพิ่นก็อยากฟังสินะ
ครับ
เพราะว่า ครับ การเตอร์อยู่ครับ
เออเนี่ยพี่น้อง
ครับเจล่า
เตยล่ากระเตยอีก <laughs> กินยังนี่
ได้
เออกินขนม
สวัสดีครับสวัสดีครับ ยิ้วคอ เกินบนอนดิ ยังเกินบนอนบนอนจะบนอนยังมือ
ว่านอนอยู่บ่ โอ้ยคือห่าวแท้
บนอนยังมือแล้วรอเตยล่าเพราะว่าถ้าผมนอนแล้วผมจะบ่อยู่ฮอดเตยล่าผมจะบ่ตื่นพะนะ
เอ
ก็เลยบ่นอน
อย่างมาเลยเตยล่ากเลยบ่นอน
แม่นเลยบ่นอนถ้านอนยังมือเว้น
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆครับพี่แม่เนี่ยโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อ
พี่น้องตอนนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยแล้วนะครับเอกก็ได้ไปแจกจ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับไปให้พี่ฝ้ายนฤบลพี่ฮอตดี้ทวีศักดิ์นะครับแม่ปิยพรเมืองยโส น้องเบียร์นันทวิภาแล้วก็ พี่ต้นวิมลชัยนะครับทั้งหมด5ท่าน ก็ขอบคุณแม่หมวยนะครับที่สนับสนุนแล้วก็ชอบ เป็นมาในผลงานเพลงที่พวก ไอร้อง พี่ๆร้องเพิ่นก็เลย ฝากเอกเอากำลังใจไปให้นะครับอาจจะไม่เยอะแต่ว่าก็เป็นกำลังใจที่มอบให้นะครับแต่ว่าจะเยอะจะมากหรือน้อย ศิลปินหรือว่าทุกๆคนเลยที่เป็นผู้รับมีความสุขแล้วก็ มีความสุขทางกายแล้วก็มีความสุขทางใจที่ได้เป็นผู้รับแล้วก็ผู้ให้ก็มีความสุขที่เห็นผู้รับมีความสุขนะครับ ก็ขอบคุณแม่หมวยด้วยนะครับที่ ดูแล support เอกมาตลอดนะครับแล้วก็ มีน้ำใจให้เอกไปแบ่งปันพี่ๆในวงด้วยนะครับขอบคุณแม่มากนะครับฝากพี่น้องครับก่อนที่จากกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเอกอภิวัตรลำเพลิน Official นะครับ ตอนแรกก็ เนี่ยล่าไปแล้วแม่ก็เลยสิมาบอกต่อเอาโอเคสันขออนุญาตบอกอีกนิดนึงนะครับตอนแรกว่าจะไม่ได้ทำคอนเทนต์อะไรหรอกแต่ว่าก็ไม่เรียกว่าคอนเทนต์หรอกก็ ถือว่าได้ไปถ่ายได้ไปพูดคุยกับพี่ๆนำก็เลยถ่ายให้มันเป็นคลิปเลยแล้วก็ลงเป็นเพลงให้พี่น้องได้ฟังนำนะครับที่พี่ๆร้องไปนะครับ พี่ๆแม่ๆร้องไปแล้วก็แต่ว่าน้องเหมยเนี่ยเพิ่นมักท่า ตีเด้ท่าตบกีเด้ <laughs> บอกว่าน้องกล้าแสดงออกแล้วก็น้องน่ารักดีแม่ก็เลยให้กำลังใจนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับก่อนที่จะจากลาไปนะพี่น้องก่อนสิลำลาในคลิปนี้นะครับเอกก็ขอขอบคุณแม่หมวยนะครับที่ให้เอก ไปให้กำลังใจพี่ๆนะครับที่ให้เอกเป็นสะพานให้นี่แหละ ขอบคุณแทนพี่ๆแล้วก็ขอบคุณแทนตัวเอกเองด้วยที่แม่ คอยให้กำลังใจให้คอย support นะครับแล้วก็สุดท้ายเลยขอบคุณบ้านฮักเอกอภิวัฒน์ด้วยนะครับ ขอบคุณพี่ๆแม่ๆทุกๆท่านเลยที่รักแล้วก็เมตตาเอกมาตลอดนะครับสำหรับคลิปนี้ลำลาไปก่อนลำลาไปอีหลีแล้วเด้อพี่น้องบ๊ายบายครับ